นิทานอีสปเรื่องแมงป่องกับกบ แมงป่องตัวหนึ่งขอร้องให้กบช่วยพาข้ามไปยังอีกฝั่งของแม่น้ำ กบจึงถามด้วยความระแวงว่า แล้วถ้าเกิดเจ้าต่อยข้าขึ้นมาล่ะ เจ้าไม่ต้องกลัวหรอก เพราะถ้าข้าต่อยเจ้าข้าก็จะต้องจมน้ำตายไปด้วยเหมือนกัน แมงป่องตอบ กบจึงยอมให้แมงป่องขึ้นหลัง แต่เมื่อใกล้ถึงฝั่งก็มีแมลงตัวหนึ่งบินมาตอบแมงป่อง มันเผลอต่อยกบด้วยความตกใจกบเริ่มอ่อนแรงและกำลังจะจมน้ำก่อนที่มันทั้งคู่จะตาย กบก็ถามขึ้นว่า ทำไมเจ้าถึงทำเช่นนี้ ข้าไม่ได้ตั้งใจ แต่มันเป็นสัญชาตญาณของข้า แมงป่องตอบ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า จงตั้งสติเมื่อเจอเหตุการณ์คับขันพุทธภาษิตสติ โลกสมิชาคโรสติเป็นธรรมเครื่องตื่นอยู่ในโลก ก็จบกันไปแล้วกับเรื่องราวในวันนี้ที่เรานำมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกัน สนุกกันหรือเปล่า ถ้าหากถูกใจแล้วล่ะก็ ช่วยกันกดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์กันเยอะๆเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราได้เลย แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวใหม่ๆของเรา สุดท้ายนี้ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใด ก็เข้ามาแนะนำติชมกันได้เลย ส่วนในวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ